สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟมายคราฟนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับคุณเอ็มนะครับ ตรงนี้ก็คือที่แจกของฟรีนะครับ นี่ครับ นี่ก็ protect นี่ครับ ใครสมัครใหม่แล้วมาตรงนี้ก็จะได้รับ protect ทุก1ชั่วโมงครับ ส่วนตรงนี้ก็ที่ขอพรแต่ผมขอไปแล้ว เราก็เข้าไปคลิกขวาเสร็จนี้เราก็จะได้หีบมา เราก็คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งใส่หีบ มันก็จะลุ้นให้ว่าเราจะได้อะไรครับ แล้วแต่ดวงเรา นี่ก็ที่แรกของ หรือปืนเทพทูอะไรของมัน มีปีกด้วยครับ ตัวนี้ก็ ปีก ให้เอาของมาแลก มีแต่ของหายง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ที่แลกปืน นี่ก็ปืนเทพทูนะครับ พวกนี้ก็พวกดาบบวก10ธนูบวก10ที่อันตาลก็ตรงนี้ครับ นี่ครับ ไกลนิดนึง พอมีที่ซ่อมของ ตัวนี้ก็กดเอา EXP ครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ฉกจริง3เราก็เอามาแลกกับตัวนี้ ตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ ตลาดก็อยู่ทางนี้นะครับ นี่ครับตลาด นี่ครับ ก็จะมีหัวแอดมินเอามาให้แลกด้วยนะครับ หัวแอดมินเหรอ นี่ครับที่แลกหัวแอดมิน มีทุกแอดนะครับ นี่ก็วาร์ปไป PVP วาร์ปไปตีมอน วาร์ปไปสร้างบ้านมี2ที่นะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ